สวัสดีจ้า สวัสดี ช่วงบ่ายๆคือเก่าจ้ะพี่น้อง นี่ว่ามาขุดมันนะจ๊ะเนาะ แต่ก็เห็นเห็ดก็สิเก็บเห็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งนำ เห็ดวายหลอดสุดท้ายจ้ะ ตอนนี้จักแสงแดดจักครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาเนาะจ้ะเนาะฮ้อนเอา ขุดมันก็ขุดบ่เก่งหรอกจ้ะพี่น้อง แต่ก็ อยากกินเนาะจ้ะเนาะ ปีหนึ่งมีเทื่อเดียวจ้ะ จ้าไปลุ้นนำกันว่าสิได้เฮ็ดอีหยังเฮ็ดกะเฮ็ดวายเนาะจ้ะเนาะ หาไปแกงสิได้บ่ ไปจ้า เฮ็ดกอจ้า ดอกแรกของคลิป ที่แรกว่าสิบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งอ่ะเนาะจ้ะเนาะ อ่ามาขุดมัน พอดีพอเฮ็ดจ้ะก็เลยเก็บให้พี่ให้น้องเบิ่ง เฮ็ดวายนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวจ้ะไปเบิ่งเฮ็ดนาแลทั้งคุณจ้ะ จ้า หอยพอ เดี๋ยวจ้ะยังมีอีก จ้ะพี่น้องคุณลมอยู่ เป็นเฮ็ดไหวเฮ็ดแบบคนมามาเก็บนะจ๊ะเนาะ เพราะบ่คิดว่ามันสิยังสิเหลือจ้ะ นี่จ้ะ ดอกก็ยังแข็งสวยอยู่จ้ะ นี่จ้าสักทีอีกพี่น้อง สองดอกจ้าอยู่นี่ จ้ะ มันทำกลางแสงแดดเลยพี่น้อง จ้ะมันก็เหลือหมองละดอกสองดอกนะจ๊ะเนาะ อ๋อส่วนกัน นี่คืออีกจ้ะนี่คือสามดอก จ้ะอีกดอก จ้า จ้าอีกดอกนึง จ้า จ้า เห็ดเผิงจ้ะพี่น้อง เผิงหอมจ้ะ อีกดอกนึงจ้ะ ดอกน้อยเพิ่น จะเห็ดจากเขาเคี่ยวไว้นะจ๊ะนะ เขาสิว่ามันเถาจ้ะจ้ะแต่ว่ามันก็แข็งดีเนาะเอาไปแกงได้จ้ะ มันเคี้ยวจ้ะ จ้าดอกยังไง ยังมีลุงเหลือดอกหน่อยให้เก็บอยู่นะจ๊ะ ออกดอกมันออกที่หลังมือ จ้ะ ดอกใหญ่ๆเลย ก็อีกแล้วจ้า จ้าดอกหน่อยขึ้น จ้าอีก หมู่เดียวกันนะจ๊ะนะ สิไก่เครื่องกระต้าแล้วจ้ะ เห็ดกระดอกใหญ่แล้วจ้ะเห็ดวาย กอใหญ่จ้าอยู่กลางแสงแดดเลยจ้ะ นี่เป็นเห็ดนาแลใหญ่จ้ะพี่น้อง กอใหญ่จ้า จ้ะพี่น้อง เห็ดแดงนะจ้ะ นี่จ้ะเห็ดกออ่าวจ้ะดอกหนึ่ง เห็ดขาวดินจ้าหรือเห็ดข้าวแป้ง นี่จ้าสองดอกสวยๆ นี่จ้ะอีกดอกหนึ่ง นี่จ้า นี่จ้ะพี่น้องสัตว์ป่าอีกเนาะจ้ะเนาะพี่น้องคิดว่าแมลงอีหยังนี่ตัวอีหยังเนาะจ้ะ นี่จ้ะ เป็นจังสิปวกตาบจ้า ดอกนึงพี่น้องโอ้มีสองพี่น้องมีดอกน้อยพร้อม ขออภัยด้วยจ้ะเด้อบ่ได้ใส่ขาตั้งเพราะจะกลับบ้านแล้วอยู่ทางกลับบ้าน นี่จ้ะดอกน้อยเพิ่น เอาไปเปลี่ยนตำปนเนาะพี่น้องดอกใหญ่จ้ะ จ้ะดอกใหญ่พี่น้อง อ๋อใส่ละ หักหักมาก โอ้ยจ้ะคุณ ดอกใหญ่แห้งจ้ะดอกนี้ จ้าจะเดินทางกลับบ้านแล้วจ้ะมาสรุปเพจกันจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เห็ดปวกตาบสองดอกเต็มกระตาจ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่แห้งจ้ะ เห็ดเห่าก็ได้แน่อยู่จ้ะ ลังแหลก็เครื่องกระตาเนาะจ้ะเนาะ มาสิมาขุดมันบัดเห็นเห็ดก็หาเห็ดเนาะจ้ะ ก็เลยหาเก็บเห็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งคิดหอพี่หอน้องบ่ได้ลงคลิปสองมื้อแล้วจ้ะ มื้อนี้กับวันที่ยี่สิบสิงหาคมสองห้าหกสี่ ยอดเห็ดที่ใดก็หมานคือเก่าละจ้ะ แต่ก็ได้บ่หลายเป็นเห็ดวาย รอฝนมารอบใหม่จ้ะมาลุ้นนำกันว่าสิเห็ดอีหยังสิออกอีก จ้าถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อจ้า กลับบ้านก่อนจ้าพี่น้องก็มาหอดป่าเกือบบ๊ายบาย สวัสดีจ้า